ออกกำลังกายค่ะวันนี้ ที่เก่าที่เดิมแต่คนละเวลา ในฤดูร้อน เรียน ไม่ออกกำลังกายอยู่แต่บ้านอะไรก็เหนื่อย ต้นอะไรวะ เหมือนต้นดอกพิกุลเลยเนาะ ใบเล็กเหมือนดอกพิกุลเลย ออกกำลังกายค่ะ อยู่แต่บ้าน2 อาทิตย์จะตายอยู่แล้ว ออกมาเดิน อากาศร้อนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะฤดูร้อน เด็กๆจะมาเล่นน้ำตรงนี้นะคะพอหน้าหนาวเขาก็เอาน้ำออก ออกจากตรงที่เด็กๆเล่นน้ำแล้วก็ เดินต่อค่ะ เดินต่อค่ะ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมครับ ดำปิ๊ดปีเลย เล่นน้ำตากแดด บรรยากาศน่าหยุดเดินมาก บรรยากาศดีดี วอลเลย์บอลวอลเลย์หาดทราย มีเปกไว้ด้วย ฝั่งนี้ก็เป็น อ๋อ Titta, samma vi köpa. ที่ไหนเขาก็เล่นได้เห็นไหม บรรยากาศน่าอยู่มาก บรรยากาศดีมาก